จากประเทศไทยเราไปดูที่สหรัฐอเมริกา อย่างประเทศไทยตอนนี้อากาศจะเริ่มเย็นๆแต่ที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้หนาวที่สุดเป็นประวัติการณ์ในรอบ
ครับ
สาม ทศวรรษนะครับ มีรายงานว่าหลายพื้นที่ทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกาเจอกับอุณหภูมิต่ำสุดในรอบ สามสิบ ปี ประชาชนตอนนี้ก็กระทบกับการใช้ชีวิต อย่างที่อิลลินอยส์ที่วิสคอนซินที่มินนิโซตาอากาศหนาวรุนแรงครับชิคาโกที่เป็นเมืองหลักของอิลลินอยส์เจอกับอุณหภูมิติดลบ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าต่ำที่สุดนะครับ แล้วถ้าย้อนรอยกันกลับไปตั้งแต่ปี สองหก เคยติดลบถึง ยี่สิบสามจุดสาม องศาเซลเซียส ท้ายที่สุดโรงเรียนถึง เจ็ดสิบ แห่งในชิคาโกและเมืองใกล้เคียงก็ต้องปิดการเรียนการสอน แล้วทางรัฐอิลลินอยส์ก็ต้องส่งรถกวาดหิมะมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คัน ไปช่วยเปิดเส้นทางไปช่วยเรื่องของการคมนาคมคมนาคมสัญจรนะครับ
เขาบอกว่าตอนนี้นะฮะคืออากาศหนาวรุนแรงครับทำให้รัฐส่วนใหญ่ในแถบตะวันตกตอนกลางของสหรัฐในอุณหภูมิลดลงโดยเฉพาะทางตอนใต้ของวิสคอนซินแล้วก็ตอนเหนือของรัฐอินเดียนามีหิมะตกมาถึงประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรครับความหนาของมันนะฮะ ส่วนสำนักบริการสภาพอากาศแห่งชาติสหรัฐก็เตือนภัยหนาวในหลายรัฐครับไม่ว่าจะเป็นอิลลินอยส์วิสคอนซินมินนิโซตารวมไปถึงเตือนประชาชนครับให้ระวังหิมะกัดรุนแรงซึ่งอาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วถึง สิบห้า นาทีหากว่าไม่ป้องกันตัวครับ
อากาศลบ ยี่สิบสาม องศานะครับ อาจจะจินตนาการยากเหมือนกันนะครับ จากเมืองไทยว่าจะหนาวขนาดไหนนะฮะ
ครับ